สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าและแฟนๆทางช่อง YouTube ที่ทุกคุณมวยครับ ตอนนี้ครับอยู่กับผมครับบางยามละหมาดที่เวทีมวย Rajadamnern มาดู W ศึกครับศึก RWS ครับ Rajadamnern World Series ครับที่เวทีมวย Rajadamnern วันนี้นี่นักมวยชกกันมากมายหลายคนครับ โดยเฉพาะนักมวยไทยนี่มีทั้งโยธินเพชรรุ่งเรือง แล้วก็นาบินธงน้อยครับ ไปดูครับการแต่งตัวไอในห้องแต่งตัวของนักมวยครับล่าสุดของนักมวยที่จะขึ้นชกวันนี้ครับมีการฟื้นมากน้อยแค่ไหนครับตามผมไปดูเลยครับ ดูนี่ก็เป็นธงน้อยครับธงน้อยธงน้อยซึ่งจะชกกับทางด้านนาบินครับ สวัสดีครับก๊อตเป็นไงบ้างน้อง
ก็
เจอกับธงน้อย
เจอกับนาบินครับ
เออเจอนาบิน
เจอนาบิน
เหมือนเหมือนเจอกันนาบินในอดีตที่ผ่านมาเคยเจอนักมวยตัวสูงเท่านี้ไหม
ไม่ไม่มีแล้วครับ ไม่ไม่มีใครสูงกว่าผมแล้วครับ
ไม่มี ไม่มีใครสูง
เพิ่งเจอครั้งแรกเลยครับ
โดยปกติแล้วที่เราชกเราก็สูงกว่าคู่ชกโดยตลอด
ใช่ ใช่ครับ
วันนี้เตี้ยกว่าเขายี่สิบเซนได้ไหม
ไม่ถึงสิบสิบเซนครับ
สิบเซน เป็นไง เจอกันนาบินหนักใจอะไรตรงไหนบ้างครับ
ก็เราก็มาตามต่อยตามเกมครับ ถ้าไม่ไม่พยายามแลกเข่าเขาครับ
มีความตื่นเต้นมากน้อยแค่ไหนครับด้านเดินสามยกให้คะแนนทุกยกตั้งแต่ยกแรก
ก็มันท้าทายดีครับ ก็น่าตื่นเต้นดีครับ
อืมน่าตื่นเต้นแล้วอาวุธของนาบินหลักๆเลยที่เรากังวลกดดันนะครับ
ก็น้องเขาก็มีทุกลูกนะครับ ต้องระวังระวังเยอะๆครับระวังตัวไว้ครับ
โดยเฉพาะลูกเข่า
ลูกเข่าครับ เข่าแทงเลยเลย
เลยหัวเลยนะนะครับ
เลยหัวเลยครับ
ปกติเราก็มวยเข่าอยู่แล้วแต่วันนี้ต้องมาระวังเข่า
ใช่ครับ ใช่
รู้สึกยังไง
ก็เขายาวมากครับ ยาวมากยาวมาก
อืม
ก็วันนี้ก็ผมเต็มที่ครับ
เต็มที่
รัดกุมตัวเองครับ
ก็รอ
เน้นเลือกเลือกออกครับ
มั่นใจว่าในรูปแบบมวยสามยกที่ให้คะแนนทุกยกไม่น่าจะมีผลอะไร
ครับ
เราปรับปรับสไตล์การชกยังไงบ้าง
ก็ผมปรับมาก็ผมก็ไม่หนีครับ คอยตั้งสู้น้องเขาครับ
อืม
ดันสู้
วัดสั้นๆอะไรก่อนที่จะขึ้นเวทีในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามมาเลย
ก็วันนี้ก็ฝากติดตามผมด้วยครับ ผมมาเต็มที่ทุกไฟต์ครับ
อืม
ครับ
โอเคครับน้องขอโชคดีครับนี่ครับนี่ก็เป็นทางด้านธงน้อยครับเดี๋ยวดูโยธินนิดนึงโยธินสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับมาชกมวยรอบนี้ความรู้สึกเป็นไงสามยกให้คะแนนทุกยกครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้น
เราเราเราวางเกมวางแผนมายังไงบ้างครับ
มันก็ต้องบู๊อยู่แล้ว
บู๊ตั้งแต่ยกแรกเลย
มันก็ต้องอยู่แล้ว
กับกับคะแนนที่ให้กันยกต่อยกยกแรกโชว์คะแนนยกสองโชว์คะแนนตรงนี้มันมีความแตกต่างกับการชกมวยไทย
ก็ กดดันอยู่กดดัน
กดดันอยู่ใช่ไหม
ถ้าเราแพ้มันยกแรกมันก็จะกดดันตัวเอง
ใช่ไหมครับพอเปิดคะแนนดูยกแรกเป็นรองนี่มันก็ทำให้เราต้องบีบต้องเดินแล้ว
ใช่ใช่
แต่ว่าเราวางเกมวางแผนมาเจอนักชกต่างชาติไงบ้าง
ก็ต้องบู๊อยู่แล้วครับรายการนี้ต้องบู๊
นอกจากเข่าแล้วเรามีอะไรมาสู้กับต่างชาติที่ว่ามีทั้งหมัดทั้งเข่าทั้งอะไรของเขา
มีทุกอย่างก็เตรียมมาทุกอย่าง
เงินรางวัลหนึ่งล้านบาทถ้าแชมเปี้ยนรอบนี้เราหวังไหมถามตรง
ยังไม่หวัง
อ๋อยังไม่หวังเลย
เพราะว่าผมตัวเล็กกว่าเขาผมไม่ได้ไม่ได้หวัง
อืมร้อยยี่สิบหกมันเป็นไงครับ
เล็กผมเล็กผมเล็กที่สุดเลย
ชั่งก่อนวันหนึ่ง เล็กที่สุดเลยตรงนี้มันมีปัญหาแม่ของเกมการชก
มันต้องมีเพราะว่ามันไม่ได้ชั่งวันนี้แต่วันนี้มันชั่งวันนี้แต่พรุ่งนี้อย่างเงี้ยมันมันเล็ก
อืม ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ครับเป็นเป็นวันนะเป็นเกือบเป็นวัน
เกือบเกือบ เป็นวัน ฟื้นแน่นอนใครลดเยอะยังไงก็ฟื้นแน่นอนโดยเฉพาะนักชกต่างชาติ
ใช่ครับ ใช่เขาใหญ่แน่นอน
โอเคน้องก่อนที่จะแต่งตัวต่อครับฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามเชียร์เราหน่อยครับ
ครับก็ฝากเป็นแรงใจให้ผมนะครับก็เตรียมตัวมาเต็มร้อยครับ
ครับผมขอโชคดีครับผมครับนี่ก็เป็นทางด้าน ทางด้านโยธินครับโยธินเนื้อตัวล่าสุดของเขาครับชั่งน้ำหนักเมื่อวานเมื่อวานนี้ครับตอน สิบเอ็ดโมงเดี๋ยวไปดูบรรยากาศในห้องแต่งตัวครับ นี่ครับโอ้ โยเลยครับนี่ครับฟ้าสุระครับฟ้าสุระ เดี๋ยวดูเดี๋ยวผมพาไปดูนาบินก่อนครับ ต้องบอกว่าคึกคักมากครับใน ในห้องแต่งตัวของ เดี๋ยวไปดูนาบินครับนาบินนาบินอยู่ไหนเอ่ยอ่ะน้อยดีครับ นี่ครับ เพชรรุ่งเรืองมาอย่างเพชรรุ่งเรือง นาบินเพชรรุ่งเรืองกำลังจะไปขึ้นเวทีนะครับ เพชรรุ่งเรืองนี่จะชกเป็นคู่แรกครับ จะชกเป็นคู่แรกนาบินอยู่ไหนเอ่ยครับนาบิน ในนาบินอยู่ไหน นี่ครับโอ้โหใส่แว่นจำไม่ได้เลยครับนาบิน นาบินสามไรกุ้ม
สลามครับ
ขอนิดนึงครับน้องเป็นไง ในมวยรอบนี้นี่หลายคนมองว่าเราเป็นตัวเต็งเลยนะ เรามีความกังวลกดดันอะไรบ้างไหมครับ
ไม่ครับ เป็นกำลังใจมากกว่าครับ
อืมเจอกับธงน้อย
ครับ
ซึ่งเขาเองก็บอกว่าเขาต่อยมวยมาไม่เคยเสียเปรียบในเรื่องความสูงของใคร วันนี้ต้องมาเสียเปรียบความสูงให้กับนาบิน
ใช่ครับ
เป็นไงร้อยยี่สิบหกมัน น้ำหนักนี้มันบีบให้หลายคนมองว่าเราทำไม่ได้นู่นนี่นั่น
ก็มาก็พิกัดผ่านพอดีนะครับ
ผ่านพิกัดพอดี
ใช่ครับ
เรายังทำได้อยู่แล้วก็ชั่งก่อนวันหนึ่งด้วยเนี่ย
ใช่ครับถือว่าสบายเลยครับ
สบายเลยใช่ไหม ในมวยรอบนี้เงินรางวัลหนึ่งล้านบาทสำหรับแชมเปี้ยนเราหวังไหม
หวังครับ
หวังว่าน่าจะ
หวังว่าหนึ่งล้านบาทจะตกเป็นของผมครับ
อืมเราก็มั่นใจนะในรูปร่างช่วงชกที่สูงยาว
ใช่ครับ ครับ
แล้วเกมสามยกแบบนี้ครับให้คะแนนกันยกต่อยกเนี่ยเรา วางเกมวางแผนยังไงบ้างครับ
ก็มันก็สำหรับผมว่ามันก็เข้าทางผมอยู่ครับ เพราะว่าตอนผมต่อยผมก็
อืม
ถือว่าแบบชอบเร่งเปิดเกมตั้งแต่ยกแรก ๆ อยู่แล้ว
อืมสมมุติถ้าเกิดยกแรก คะแนนมาเราเป็นรองยกสองคะแนนมาเราชนะแล้วยกสามเราจะชกแบบไหน
เราก็ต้องทำให้เรากลับมาเป็นต่อให้ได้
ก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้เข้าตากรรมการที่สุด
ใช่ครับ
บรรยากาศแวดล้อมนี่ไม่น่าจะเป็นผลนะวันนี้กับรายการ Rajadamnern World Series
ครับ
ก็ยังมั่นใจอยู่ว่า หนึ่งล้านบาทน่าจะตกเป็นของเรา
ครับผม
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด
จะทำทุกอย่างให้ได้ครับผม
อืม
ทำเต็มที่ครับ
แล้วลดเยอะไหมหลายคนคอมเมนต์เข้ามาว่าร้อยยี่สิบหก
ก็ ถือว่าลดเยอะแต่ว่าเราใช้เวลาในการลดนานอยู่ครับ
อืม
เราไม่ได้ลดแบบมาอาทิตย์สุดท้ายเรามาลดทีเดียว
อ๋อ
ไม่ใช่ครับตามทำอย่างนี้เราคุมมาเรื่อยๆค่อยๆคุมครับอยู่ที่อาหารการกินด้วยครับลูกพี่ผมเขาดูแลทุกอย่าง
แล้วก็คุมมาเรื่อยๆ อืมก็คือไม่มีปัญหาแล้วก็ชั่งก่อนวันหนึ่งด้วย
ใช่ครับ
ฟื้นร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สั้นๆเลยนาบิง นอกจากเข่าแล้วมีอาวุธเสริมที่ไปสู้กับธงน้อยไหม
ก็ผมก็มีก็ซ้อมมาครบทุกอย่างครับผมปกติผมก็เวลาต่อยก็ไม่ได้ใช้เข่าอย่างเดียว
อืม
ส่วนมากจะดักแทงต่อยหมัดครับผม
อืมวันนี้ต้องบอกว่ากองเชียร์ เอฟ ซี ของนาบินนี่รอติดตามกันเกือบเกือบประมาณสองสามแสนคนได้ไหม มาก
ไม่รู้เหมือนกันครับ
มากกว่านั้นหรือว่าไง
อาจจะเยอะก็ได้ครับ
อืมครับ
แต่ว่าก็ขอขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจผมนะครับผมขอขอบคุณมากเลยครับผมทำเต็มที่แน่นอน
ครับผมฝาก อ่าสองทุ่มเอ้ยยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีเริ่มถ่ายทอดสดคู่แรกนาบินชกเป็นคู่ที่สี่
ใช่
ฝากแฟนๆเชียร์หน่อย
ก็ สามทุ่มสิบห้านะครับช่อง Workpoint ผมต่อยเป็นคู่ที่สี่นะครับขอกำลังใจทุกคนติดตามชมครับผมทำเต็มที่แน่นอนครับผม
ครับผมน้องขอโชคดีครับนาบินครับผมครับ
ขอบคุณมากครับ
นี่ครับนี่เป็นความมั่นใจก่อน อยู่ความมั่นใจของ นาบินครับก่อนที่จะขึ้นเวทีไปดวลกับธงน้อยครับโอ้โหดู บรรยากาศเมื่อกี้ เดี๋ยวดูเพชรรุ่งเรืองเพชรรุ่งเรืองอยู่แล้วขึ้นไปแล้ว มาไม่เป็นไรนี่กดกลับกลับกล้องไง
ตั้งค่า ตั้งค่า
กล้อง ไง ครับนี่ ก็ประมาณนี้ครับ บรรยากาศก่อนเกมการชกของ ศึกราช Rajadamnern World Series ที่เวทีมวย Rajadamnern คู่แรกในเพชรรุ่งเรืองจะชกกับนักชกต่างชาติครับและคู่เอกนำรายการธงน้อยกับทางด้านนาบินครับเกมจะจบลงแบบไหนครับเดี๋ยวรอติดตามครับขอบคุณทุกท่านเลยครับที่เข้ามาติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ครับบางอย่างมันมาผิดพลาดกันไหนต้องขออภัยมาที่นี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ ดี